เป็นการนี้ก็จะ ชมการแสดงทีมมวยไทยครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่คู่พิธีเปิดครับ ยกแรกครับ
เออมันโยงรถมันไงไป
แดงนี้จาก ฝั่ง อำเภอศรีรัตนะนะครับ ทีมงานปุ๋ยนกปากห่างครับทีมงานอาจารย์อิทธิศักดิ์พงษ์พักครับ ส่วนน้ำเงินมีอบตออสการ์ ทีมงานท่าน ผู้ใหญ่เด่นดนัยเอกวิทย์ครับจาก ดอนมดแดงครับอุบลราชธานี ยกแรกครับ ทีนี้สู้กันที่ ห้ายกครับ หมดยกที่หนึ่งนะครับ คู่ต่อไปนะครับ จะเป็นคู่พิธีเปิดนะครับชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษรุ่นสามสิบกิโลกรัม แดงก็คือกัปตันทีมเมฆดำมวยไทยนะครับส่วนน้ำเงินเพชรกล้า แพรทองเจริญยนต์ คู่ที่ห้ายกครับห้ายกห้ายก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสนะครับ วงการมวย จังหวัดศรีสะเกษครับรายการศึก วันแซนโดนตาบวกเทศบาลจานแสนชัยสัญจรนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่าน พงธรจันทร์สวัสดิ์นะครับท่านนายอำเภอขุขันธ์ ท่านวิชิตไตรสรณกุลนะครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ท่านสสวีรพลจิตสำนึกครับ แล้วก็มี ท่านนายกสมนึกสังขาวนะครับ นายกจากเทศบาลจานแสนชัย ประธานชมรมมวยไทยสมัครเล่นจังหวัดศรีสะเกษและก็ตัวแทน มวยไทยอาชีพจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านกำนันขุขันธ์สมศรีนะครับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุขันธ์ ท่านสจทั้งสี่เขตครับ พ่อค้าประชาชนร่วมกันจัดครับ ยกที่สองครับ ดูครับตัวเล็กครับแดงนี้ตัวเล็กแต่ว่าแข็งแรงครับ ยกสองครับ ยกที่สองนะครับ ดูครับ แรงนี้จากอำเภอศรีรัตนะครับตัวเล็กครับ ทีมงานของอาจารย์อิทธิศักดิ์ครับส่วนน้ำเงินนี่อบตออสการ์ครับจาก ดอนมดแดงนี่อุบลราชธานีครับ เสียงเชียร์ครับ เสียงเสียงเชียร์เริ่มจะดังเลยครับ อ้าวนี่ครับ โอ้จังหวะพลิกเหลี่ยมครับ ยกที่สองครับ ยกที่สองครับ จบจากคู่นี้ก็จะเป็นการแสดงคีตะมวยไทยนะครับ โดยน้องๆจากโรงเรียนขุขันนะครับ แจ้งข่าวดีครับศึกดาวรุ่งเทศบาลจานแสนชัยนัดสัญจรนะครับ โปรโมเตอร์ประภาสบุตรดีครับอาจารย์เน่งศรีรัตน์ดูแลคู่มวยมีเสียสันติสุรินทร์ให้การสนับสนุน พร้อมด้วยท่านนายกสมนึกสังขาวนะครับวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับนัดใหญ่ครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลตำแย อำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่นำเอา มวยเอกจากจอตู้ครับสิริมงคล สิทธิ์บ่อน้ำนะครับจะเจอกับดาวพระศุกร์ สิทธิ์หงเพชรครับเพชรบันโคกสิทธิ์บางบัวทองเจอต้นเพชรเพชรแสงทอง แล้วก็มีซุปเปอร์ไนท์สิทธิ์อินเจอเพชรน้ำหนึ่งสอสอประกรณ์รายการนัดใหญ่ครับมี ดาวรุ่งเพชรบาลการแสนชัยนักสัญจรนะครับ ขอบคุณท่านนายกสมนึกสังขาวนะครับ เป็นการกระตุ้นให้ วงการมวยจังหวัดศรีสะเกษคึกคักครับเดือนละนัดครับ สัญจรเดือนละนัดครับ ยกที่สามครับ ยกที่สามนะครับ มุมแดงนี่ ทางด้านของภูผาครับ น้ำเงินนี่โตโน่ครับ ว่าดวงยังวัดครับภูผา ดูครับ เอาโตโน่น้ำเงินครับ ยกที่สามนะครับ ดูครับ เล็กตัวเล็กครับแต่ว่าชวนตัวใหญ่ทะเลาะครับ ยกที่สามนะครับ ล็อกอีกแล้วครับ แดงนี่ภูผาน้ำเงินนี่โตโน่ครับ ตอนนี้กัปตันทีมแจ้งมาที่ เก้าพัน เลยครับกัปตันทีม แจ้งมาที่ เก้าพัน ครับ เอาละครับ ผลงานการประกบของโอกฤษณาครับ ทีมงานผู้ใหญ่แมนผู้ใหญ่ชัดเจนครับ ยกที่สาม หมดยกที่สามนะครับ
ครับในนามชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุขันธ์ขอขอบคุณ กับท่านสสวีรพลจิตสำริดนะครับท่านในการสนับสนุนมา หนึ่งหมื่น บาทครับ ขอขอบคุณคุณไพศาลบุญมาผู้จัดการ โรงน้ำดื่มสวัสดีนะครับท่านให้การสนับสนุนมาห้าร้อยบาท ขอขอบคุณนายในไพรนาถนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนรามจากอำเภอภูสิงห์นะครับ ท่านให้การสนับสนุนมา สองพัน บาท ขอขอบคุณท่านเกรียงไกรธรรมบุตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยตามอนนะครับจากอำเภอภูสิงห์ท่านให้การสนับสนุนมา สามพัน บาท และขอขอบคุณคุณพิสิทธิ์ทองเลิศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยจุกชูจากภูสิงห์นะครับให้การสนับสนุนมา สองพัน บาท และขอขอบคุณท่านปลัดวิษณุสำเริงนะครับปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอขุขันธ์ นะครับท่านให้การสนับสนุนมา หนึ่งพัน บาทนะครับในนามชมรมผู้ใหญ่บ้านขอขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้ครับ
แล้วก็ ข่าวฝากนะครับ สิบสี่ ตุลาคมศึกรวมพลต้นกล้าการกุศล ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนจานวิทยาคมนะครับหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมินะครับวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ผลงานการประกบของหมวดชิดพระแก้วนะครับ วันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ส่วน สิบห้า ก็ไปที่ การแสนชัยนะครับ รายการ โฮมไทยบ้านกรุ๊ปนะครับ มาดูยกที่สี่ครับ ยกที่สี่ครับ เอา แดงนี่ภูผาครับส่วนน้ำเงินนี่ โตโน่ครับ ชอบตัวเล็กแดงครับชอบตัวใหญ่น้ำเงินครับ ศรีสะเกษนี่เจอกับอุบลราชธานีโอ้ เอาแล้วครับ ทีมงานน้ำดื่มเจซีไลท์ครับนี่ ทีมงานลูกคนมวยมาแล้วครับ เอาแล้วครับ ต้องพิสูจน์กันแล้วครับแบบนี้ครับ นี่ยกสี่ครับ ยกสี่ครับ ดูครับ ทีมงาน ปุ๋ยนกปากห่างจากอำเภอศรีรัตนะครับแดง นี่อาจารย์อิทธิศักดิ์ครับ โอ้ ยังไม่จบครับนี่ยกสี่ครับ แฟนมวยนี่ก็ สนุกนะครับบรรยากาศ แบบนี้ครับอ่ะหมดยกที่สี่ครับ ย้ำนะครับคู่ต่อไปก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับ ชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษรุ่นสามสิบกิโลกรัม กับตันทีเม็ดดำมวยไทยกับเพชรกล้าแพรทองเจริญยนต์ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับจะเป็นการแสดงคีตะมวยไทยก่อนนะครับ ต้อนรับ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ของแต่ละอำเภอนะครับ วันนี้ทราบข่าวว่ามากัน หลายอำเภอเลยนะครับ วงการมวย จังหวัดศรีสะเกษครับในนามของ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุขันธ์ครับวันนี้จัด เป็นการกระชับมิตร เป็นการส่งเสริมนะครับ ให้น้องๆเยาวชนต้นกล้ามวยไทยนะครับ ได้มีเวทีได้เคลื่อนไหว ถือว่าเป็นนักการกุศลนะครับ ยกสุดท้ายครับ เรียนเชิญอาจารย์อาพลกาบบัวที่ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ยกสุดท้ายครับ แดงภูผาออิทธิศักดิ์โตโน่สิทธิ์ออสการ์น้ำเงินครับ ชูไปที่มุมแดงนะครับ โอ้ ทางด้านของ